ยัง
โดนตีแล้วยังนอนแอดยังนะหมอบอยู่เลยอะ
ยังนั่งอยู่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Michael Myers กันนะครับ และ add-on ที่เราจะมาใช้ในวันนี้คือกระจก add-on ม่วงอะที่ทำให้เราอยู่ขั้นหนึ่งตลอดทั้งเกม แต่สามารถมองทะลุกำแพงได้ในระยะ สิบสี่ฮะใช่ปะวะ เฮ้ย สิบหกเฮ้ย ถ้าจะไม่ผิด ไม่รู้อะเท่าไหร่อะไม่รู้อะขอโทษผมจำไม่ได้เหมือนกัน ก็รอรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ตอนเริ่มเกม บ๊ายบาย โอ้โหพี่แน่นะ พี่จะเอฟพีเชลที่พี่บอกเดินช้า ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยดูดทะลุกำแพงอ่ะไม่ใช่ดูดได้ยกนิ้วโปรตีนให้เลย
ยัง
โดนตีแล้วยังนอนแอดยังนะหมอบอยู่เลยอ่ะ
ยังนั่งอยู่
ไอ้ยาถอยหลังใครว่าทำอะไรอะเฮ้ย
งง
งงแป๊บ
งงอะไรวะ
<laughs> ก็เอาลงไปแล้วลง
มันติดสตัน เฮ้ยอย่าไปแขวนมัน
แขวนแขวนไปเฮ้อะ
เอาเอาเอามันวางไว้แบบวางวางไว้ตรงใต้ฮุกอะ
ลอรี่ปะห้าวเข้าตู้เรียบร้อย แตก
เห็นเหรอ
เห็นดิ
อ่ะอ่ะตาวิเศษเห็นนะเปิดตู่เร็ว
สายโอเซบาชี
เฮ้ยไม่ใช่ลอรี่
ๆแตก
นึกว่าลอรี่แต่โมเดลคล้ายๆเนาะ
เอาไอ้นี่มาด้วยเหรอกันหน้าต่างอุ้ย
หลุดปะน่ะมายืนนิ่ง
เองไม่รู้ใช่ไหมว่า สิ่งที่โหดร้ายกว่าจระเข้อยู่ด้านตรงเนี้ย
พูดถึงไอ้ที่มองทะลุได้นี่คืออะไรวะเนว
เฮ้ย
add-on อันไหนเนี่ยทะลุได้เนี่ยอันไหนชิ้นไหนบนหรือล่าง
add-on บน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 
บนเหรอ
กระจกวิเศษเห็นนะ
มันจะมองทะลุได้เนื่องจากอะไรอ่ะ
กระจกพิเศษบอกข้าเถอะอยู่ขั้นแรกแล้วกดสะกดรอย
อ๋อ
แต่มันจะไม่
บอกซะเถอะ
ไม่ในการเลื่อนขั้น
ใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี
ลอรี่ลอรี่อะ
บอกเลย Survivor อยู่ตรงไหนของอยู่ส่วนไหนของปัตตภีเยื่อปาดหลังว่าเป็นของจริงไม่น่าเอามาปาดทีสองทีอย่างเงี้ยเจอข้างหลังกูแทงทะลุเลยเนี่ยแทงมิดด้ามเลยใช่ไหมเชล
เฮ้ยกุญแจ
เดี๋ยวนะพูดถึงเชลเล่นตัวอะไรบ้างวะส่วนใหญ่อะไอ killer อะ
ไม่เป็น
Ghostface แล้วตัวหนึ่งอะอะ
ไม่เล่นไม่เล่นโกเฟส
ใช่หรอ
เขายังเล่นไม่เป็นอยู่เลย
อะตัวอะไรที่เล่นอะ เชลเล่นอะไรอะ
ไม่ได้เล่นแล้วมันเล่นแต่เธออะ
เอาเล่นแต่เธออะ
มันจะเล่นเลอะเทอะหน่อยเวลาเล่น killer อะ
มันจะ มันจะเละๆเทะ
ต้องไปนั่งเงียบๆเล่นคนเดียวอะ
ๆนะโอ้ นอน นอนกับเตียงแล้วไม่ไหวอะปวดหลัง
เนี่ยมันไม่มองเลย
เออวิ่งไม่มอง
ไม่มองหลังเลยอะ
เออวิ่งไม่มองหลังเลย
บอทปะเนี่ย
เป็นจริงๆแล้วต้องเล่นใหม่อะวิ่งไม่มองหลังเลยนะ
บอทปะเนี่ย
ปล่อยมัน
มันมีบอทปะวะ
ไปฆ่ามันให้มันเล่นเถอะ
เกาลิสีดวงแตก
ไม่เอามันจะทำให้เครื่องเดิน
ทำให้เครื่องเดินคือยังไง
ดูสิ ดูเลขซ้ายล่างสิ
มันมันจะขยับตอนไหนตอนนี้อยู่กี่เครื่องวะเนี่ย
อ่าเครื่อง
มันไม่ดิ้นด้วยนะ
ห้าเลย ไม่ได้สักเครื่องเลย
อ่ะถือมันไปด้วยอุ้มมัน
มันลนนะพวกเล่นแบบ
มันไม่ดิ้นนะงั้นผมลงห้องวีดีกว่า
ไปด้วย
เอาแล้วมึงงานยากไปเอาลงห้องวีนะ
มันตายแล้วนะอย่างเงี้ย
นี่แค่กดดับเบิลยู แล้วเนี่ยไม่ได้กด เอ ดี เพื่อฝืนเซอร์เลยนะ
คือกดเดินหน้าอย่างเดียวเลย
เฮ้อ
ไม่ดิ้น
ไม่ดิ้นเลย
มันได้ดิ้นหรือเปล่า เดี๋ยวของเรามันก็มีไอ้นี่ใช่เปล่าวะการการอะไรนะ การดิ้นแรงเหรอ ไอรอนแกร็บเหรอใช่เปล่าวะ
อ่านแกม ใช่
จะดิ้นนาน
เออดิ้นเดอโดนดิ้นนานขึ้นแล้วเราก็จะไม่โยกเยกโยกเยก
เออไอออนแกม
เราจะไม่แบบโดนเพกอมเด็กอะ
พี่คิดว่าผมจะไปดึงหลังมันได้ปะ
ได้ดิ
ลองดิ ย่า
ฟลุปเลยฟลุป
หุยาได้ป่ะ
เฮ้ยได้ว่ะ
เอาวะไอ้เหี้ยเออ ด้านอะไรเนี่ยบิ๊กเลส ปึก ปึกปึกปึก เย้
ยุทธการสถานไต
โทเทมใคร
เอาคนย่อกัน
มีเรือบรรทุกเครื่องบินมาได้เยอะ ไม่มีโอ้โหแบบ
มันหาว่าแฮกเรามากจังหวะ
น้อยจัด ไปไหนอะ
เฮ้ย
วิ่งยาวเลยวิ่งไม่มองหลังเลยอะ
เฮ้ย ไม่โดน
เฮ้ยทำไมมันเดินเร็วจังวะนี่คาดอะไรเนี่ย คันไรคันไร
คันไซ
เนี่ย
จบไวจัด จบไวจัด
ไอ้คนแรกยังไม่เห็นหน้าเลย
เออยังไม่โดนสักครั้งเลยใช่ไหม
อยู่ในตู
เพิ่งออกตู้
้ เห็นแล้ววะ อุ้ย
โดนเลย
บลูทูธ โอ้ น่าจะไปนอนนะเห็นไอ้นิวเล่นแล้วแบบโอ้ my god อยากจะเปิดเกม ขึ้นมา และหน้าสั่น
จบไวจัดเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หลุด
ที่หลุดอ่ะ
เออ โอ้ยอยู่บนเลยอะ
ก็
โอ้โห
โห
เก็บสี่ห้าเครื่อง